ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะ Hana จังนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำเสียงผู้หญิงนะผม เป็นวิธีที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะทำได้ และก็น่าจะไม่ยากเกินไปนะจ๊ะ นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมได้ลองดูจากคนในดิสหลายคนแล้ว ซึ่งหลายคนทำได้จากวิธีนี้กัน ผมก็เลยเอามาบอกต่อนะผม วิธีการทำก็คือเราจะไม่มีการเกร็งคอหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะผม เป็นวิธีที่เราแค่พูด นั่นแหละครับผม พี่ฟังวิธีดูง่ายนะครับผม แต่ยิงยาก วิธีการพูดนี่ก็คือการที่เราแบบพูดออกมาเลยนะครับผม ซึ่งยกตัวอย่างง่ายก็อย่างเช่นพวกเสียงเด็กเสียงมิกกี้เมาส์นะครับผม เป็นเสียงแบบเสียงที่แบบสูงๆนะครับผม ซึ่งเวลาเราพูดเสียงอะไรพวกนี้เราต้องพยายามพยายามดูแบบลูกกระเดือกของเรานะว่าแบบมันเด้งไหมนะครับผม เราต้องลองเช็คดูอย่างเช่นเสียงเด็กเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
คือเวลาเราพูดแบบเสียงแหลมๆหรือว่าเสียงสูงๆอะไรพวกนี้เราลองดูลูกกระเดือกของตัวเองครับ มันเด้งไหม ซึ่ง ก็ถ้ามันเด้งเนี่ย แสดงว่าคุณสามารถทำเสียงผู้หญิงได้แน่นอน แต่เอาจริงๆทุกคนก็สามารถทำเสียงผู้หญิงได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะพยายามกับมันไหมนะครับผม ก็ ลองดูครับผม ลองแบบดัดเสียงให้แบบ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะพอดัดเสียงเป็นเนาะแบบ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
อะไรประมาณนี้นะครับผม ลองดูครับ ลูกกระเดือกคือไม่ต้องเด้งสูงนะแบบแค่แบบตึกนิดเดียวครับผม ขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นการที่แบบว่าคือบรรลุไปแล้วอีกขั้นหนึ่ง ซึ่ง ผมมีวิธีต่อไปก็คือการที่เราแบบไล่คีย์ ลองแบบลองแบบ แบบจากเสียงผู้ชายแบบ อ่า ลองดูนะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็ลองหาคำอะไรที่มันลากสูงๆแล้วเราลองแบบลากเสียงให้สุดดู ผมเห็นหลายคนในที่ผมที่เขาทำก็คือลากไปเรื่อยๆมันจะเจอเสียงของตัวเอง ให้เราพยายามเอาเสียงที่แบบเราลากขึ้นไปอะเอามาพูดนะครับผม มันจะเป็นเสียงที่แบบสูงที่สุดของเรา ซึ่งถามว่าจะเอามาพูดได้ยังไงก็ เรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วนะครับผม แต่วิธีนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะทำได้เนาะ ถ้าใครแบบเป็นคนที่ดัดเสียงอยู่แล้วก็แบบ
อ่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะหนูชื่อฮานะนะ อายุสองขวบสองขวบก็เฮียแล้วไอ้แค่นั้นแล้ว
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะผม และผมก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็ ผมคิดว่าสำหรับใครที่มีเสมหะนะครับผม ผมแนะนำให้แบบว่า ให้เอาเสมหะนั้นออกนะครับผม เอาออกคือยังไง ก็คือเสมหะนี่จะเป็นปัญหาต่อแท็บมากเลยนะครับผม เพราะว่า ขนาดตัวผมเองตอนนี้คือผมก็ไม่สบายเนาะ ก็ยังมีเสมหะมันจะทำให้เสียงแถบผมอะดูแหบๆหน่อย ก็ไม่รู้มันจะแหบบ้างไหม แต่มันก็มันก็ดูแหบสำหรับผมนะครับผม ก็ได้ทำให้เราแบบว่าไม่แบบ ขับขับเสมหะทุย ขับเสมหะเออนะครับผมไม่ขับเสมหะแล้วก็แบบว่าหาพวกยาที่มันแบบช่วยให้เราแบบ เออนั่นแหละครับให้มันแบบละลายเสมหะหรือไม่ก็ช่วยขับเสมหะให้มันง่ายขึ้น ก็เสมหะนี่เป็นศัตรูตัวฉกาจของแท็บเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าก็เป็นสิ่งที่ คือใครบางคนที่บอกว่า เสียงแหบหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมเป็นเพราะแบบเสมหะนะครับเวลาเราพูดแล้วแบบเสียงมันดูตัดตัด เสมหะนี่ครับศัตรูตัวฉกาจของแท็บเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าเวลาใครเป็นแบบว่าเป็นไข้เป็นหวัดก็แนะนำว่าอย่ากินน้ำมูกนะครับผมผมแนะนำนะครับผม ว่าผมเป็นคนติดนิสัยกินขี้มูกแล้วไปบอกเขาทำไมนะครับผมก็ แล้วก็เออมีอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกูบอกเรื่องสุดท้ายแล้วเปล่าไม่รู้ แต่ว่านี่น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เรื่องสุดท้ายก็คือ การนำแท็บนี่เป็นอะไรที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับผม ก็อาจจะไม่นานสำหรับบางคนบางคนอาจจะทำแบบว่าไม่กี่เดือนได้ แต่ส่วนตัวผมก็ ทำมาในระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานนะครับผม แนะนำว่า การทำแท็บนี่คือการหาเสียง การหาเสียงนี้มันง่าย การหาเสียงก็อย่างเช่นแบบเราสามารถหาเสียงผู้หญิงได้ว่าเสียงผู้หญิงเราจะเอาประมาณนี้นะ เสียงผู้หญิงเราจะเป็นโลลิ จะเป็นแบบเออแท็บห้าวอะไรอย่างนั้น เราได้เสียงแล้ว แต่ว่าขั้นตอนต่อไปคือการประคองเสียง นะครับผม การประคองเสียงให้แบบได้เหมือนผมแบบอย่างเช่นแบบ
อ่าเอามาแบบพูดอะไรประมาณเนี้ยมันแบบคือมันไม่ได้ แบบมันง่ายๆมันไม่ได้ทำกันง่ายๆเพราะว่าแบบมันใช้เวลานานมากกว่าที่เราแบบจะประคองอะ
ก่อนที่เราจะประคองมันนะครับผมก็ คือ อย่างเช่นตัวผมก็ใช้เวลานานนะครับผมในการที่จะประคองมันได้แบบพูดได้เป็นชั่วโมงเป็นวันเลยก็ได้ผมสามารถใช้แท็บพูดเป็นวันได้ ใช้เวลานานนะผมก็เห็นหลายคนที่แบบทำเร็วสุดประมาณเดือนหนึ่งที่แบบสามารถประคองเสียงได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ เออเขาว่าเขาประคองได้นานแค่ไหนแต่แบบสามารถเอามาพูดได้แล้ว นะก็ประมาณนี้แหล้วครับผมแท็บก็อาจจะมีประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่สงสัยหรือว่างงสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมแนะนำว่าให้เข้า Discord ผมมานะผม ผมจะเอาแปะลิงก์ดิสไว้ ก็เข้ามาคุยได้ครับผมก็เห็นหลายคนเข้ามาแล้วก็กลัวผมก็ไม่รู้ว่ากลัวอะไรกัน ก็ไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่า แต่ผมไม่กันแน่นอนครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่นะคะเจ๊บเจ๊บเจ๊บมาเจอกันนะคะ